ผมท้าแฟนคลับผมที่เล่น map Fish ในเกม Roblox ถ้าตกได้ Meg ก่อนรับไปเลย หนึ่งพัน Robux เรื่องราวจะเป็นยังไงเข้าจอสองทีเดี๋ยวไปดูกันครับฟูแคทพร้อมไหมครับ
พร้อมพร้อม
เอางั้นตกให้ได้นะจ๊ะ ขอให้โชคดี ดูดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูพี่ไว้รอบนี้นะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูพี่รอบนี้นะหมื่นเปอร์เซ็นต์ฮึบ
อุ้ย
อันนั้นเม็กส่วนตัวผมครับ ผมเลี้ยงไว้ในบ่อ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 ปลาหลังบ้านครับ
ยังไงยังไงใครใครจะได้ใครจะได้ใครจะได้ไอ้ยังยัง
ไม่ได้อะ
เฮ้ยยัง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 ได้อะไรอะ
โอ้ย
ได้ปลาอะไร
โดนแม็กชนเรือกูตกใต้น้
ใครจะได้เนาะ
โอ้แม็กซ์ตัว
ำเม็กส่วนตัวเม็กส่วนตัวเลี้ยงไว้ในบ่อปลา
เฮ้ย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 ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยถามจริง เอ้าพี่แพ้เหรอ
ได้ไหมได้ไหมได้ไหมโฟกัสได้ไหมโฟกัสยังไงยังไงยังไง
ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว
อยู่ดีๆเบ็ดขาดไม่เอาน่ะ
โอ้อันนี้อันนี้เม็กบอกส่วนตัวพี่ครับ
เน่หลุด
เฮ้ยหลุดมือเหรอ
หลุด
เรียบร้อย
เอาหลุดมือ ใครว่าน้องคนนี้ควรได้โอกาสอีกเม้น W มาบอกกันนะ